ตอนนี้เราก็ออกจากโรงแรมมาแล้วนะคะ จะไปที่ซันพลาซ่าค่ะ ข้างนอกมีฝนตกนะคะ ฝนตกไม่เห็นอะไรเลย และแต่นี้อยู่ที่ซันพลาซ่าแล้วนะคะ ว้าว ตอนนี้อยู่ที่ซันพลาซ่านะคะ ประเทศ ฮานอย จังหวัดซาปาค่ะ เมืองซาปา ตอนนี้อยู่ที่ซันพลาซ่านะคะ ซาปาค่ะ หนาวมาก ตอนนี้มาหาข้าวเที่ยงกินนะคะ เจอร้านอาหารเวียดนามแล้วเข้าไปกันเลยค่ะ ฮอตพอตเนื้อมาแล้วค่ะ หม้อไฟ เมื่อกี้เด็กเกือบโดนแก๊สระเบิดใส่ <laughs> ดูเนี่ยได้เลิก เนื้อสดๆเลยครับ หม้อไฟร้อนๆเนื้อเดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะ
เราไม่อยากกิน
อันนี้อะไรอ่ะ
น่าจะเห็ด
อ๋อเห็ด ผัก เกาลัด อันนี้อะไรนะเนี่ย
พุทรา
พุทราจีน เต้าหู้ ไหนดูดิ กินหม้อไฟกันตอนเที่ยงนะคะ แม่กินแบบซุปนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถกระเช้านะคะ ไปขึ้นรถไฟกันไป เย้พร้อมแล้ว เดี๋ยวจะนั่งรถไฟไปก่อนไปต่อที่กระเช้า ซื้อตั๋วแบบรวดเร็วมากเพิ่งซื้อตั๋วเมื่อกี้ครึ่งชั่วโมงก็ได้ขึ้นมาเลย ซื้อผ่านคล็อกนะคะ รถไฟออกแล้วจ้า รถไฟออกแล้ว วิวสวยมาก เห็นวิวแจ่มมากเลยค่ะ เมื่อเช้าท้องฟ้าปิดตอนนี้เริ่มเปิดแล้ว แม่ มุมนี้ก็สวย ตรงนี้เป็นสวนดอกไม้นะคะ ระหว่างทางแวะชื่นกระเช้า กัดไอติมไม่ได้นะคะ
แม่ติมเลยอะแปลกมาก
นั่นดีไอติมกล้วยไงลูก ว้าว ฟันข้างหน้าก็ไม่มีกัดไอติม
แล้วว่าเขาต้องกินแบบนี้กัน เอาใส่จานแล้วก็เอามีด ผ่า จะลองเข้าไปยืน
ว้าว ว้าว เป็ดยักษ์ อันนี้น่าจะเป็นใยแมงมุมแล้วมีน้ำค้างสวยมาก สวนดอกไม้มันจะแห้งๆนะคะ ไม่ค่อยมีใครมาเลย ส่วนมากเขาก็จะไปขึ้นกระเช้ากันเลยนะคะ และตอนนี้กำลังจะไปขึ้นกระเช้ากันแล้วค่ะ
จะนั่งตรงนี้
ก็ได้แล้วแต่ เสียวว่ะ ว้าวดูดิ โอ้ย
เฮ้ยพ่อแต่ใน Free Fire ใน Free Fire มันต้องใช้มือลูบ
ว้า ว
เราไปดูข้างล่างกันนะครับ
อยากลองดูปืนไฟอ่ะ
เดี๋ยวว่า กระเช้านั่ง30 นาทีนะคะ นานไหม นาน ว้าวเราอยู่ที่ฟานซิปันนะคะ ตอนนี้ ว้า
เริ่มเปิดแอร์เหรอเย็นเนี่ย
ว
Khu du lịch Sun World Fansipan Legend xin thông báo, hiện nay thời tiết tại khu vực đỉnh Phan Xipang có gió lớn, các bậc đá trơn trượt, quý khách dễ bị trượt chân dẫn đến té ngã.
กระเช้านี้
Để đảm bảo an toàn.
Fiz meio longo. Vai.
ว้าว เข้าสู่
During the trip from Fansipan Terminal to the peak, people with pre-existing medical conditions, including
สาย หมอกแล้ว ค่ะ หมอกทั้งนั้นเลยไม่ค่อยเห็นวิวยิ่งสูงยิ่งหนาวครับตอน
heart conditions,
นี้
high blood pressure, height phobia,
นี่ก็ว่า ทำไมไอ้เส้นนี้หาย
or people with insufficient health,
ไปเพราะว่าหมอก
ใช่
should consider their personal circumstances.
ตอน นี้มองไม่เห็นอะไร
Visitors are advised to move slowly,
แล้วค่ะมีแต่หมอกทั้งนั้น
take free. Welcome to the spiritual and cultural pagodas at Sun World Fansipan Legend.
ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย เหมือนอยู่ในห้องทดลองอะไร สักอย่าง
In Oriental Feng Shui, Fansipan is considered Vietnam's good layer of earth, so it's an important
ตรงนี้จะเสียวว้า ย ว้าว พอขึ้นมาถึงข้างบนนี้ก็ไม่มีเมฆมีหมอกแล้วนะคะ แต่ด้านหลังนี้ยังมีอยู่
แล้ว
ข้างบนสดใสสว่างจ้าเลย
อยากไปดวงจันทร์อ่ะ
ถึงสถานีแล้วค่ะ ว้าว
แป๊บฮะเรายังไม่
โอ้โหหนาวมาก เราจะไปนั่งรถไฟอีกรอบหนึ่งเพื่อจะขึ้นไปถึงยอดฟาซิปันกันนะคะ อันนี้เป็นจุดที่2นะคะ ที่จะต้อง แวะเที่ยวได้ แต่น่าจะไม่มีใครเที่ยว อันนี้เป็นพวกของฝากนะคะ สถานีที่3แล้วนั่งเคเบิลคาร์ไปยอดสูงสุดของฟานซิปันค่ะ ตอนนี้อาการไม่ค่อยดีต้องมาวัดความดันก่อนนะคะ แต่ละคน <laughs> สูงมาก เตรียมตัวขึ้นฟานซิปันกันแล้ว สองคนนี้เริ่มจะไม่ไหวกันแล้วค่ะ โอ้โห หนาวสุดๆเลยค่ะข้างบน หนาวมากตอนนี้ และเราก็ขึ้นมาถึงด้านบนนี้นะคะ โอ้โห มองกลับลงไป เดินขึ้นมาเหนื่อยมาก เด็กเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงยอดนู้นนะคะ แต่ว่าเราเดินขึ้นไม่ไหวแล้ว เราก็จะนั่งรถอันนี้ไป เด็กคนนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> เดินมาเหนื่อย หนาวมาก อยากให้มาสัมผัสบรรยากาศตอนนี้หน้าเย็นหมดแล้ว ตรงเนี้ยเป็นละอองหมดเลย ใช่ไหม หนาว
หนาวมาก
สุดๆว้าว อยู่ตรงนู้นสวยมากเลยค่ะ
ไว้สิ้นสุด
และแล้วรถรางรอบสุดท้ายก็มาแล้วค่ะ
เหรอ
และเราก็จะขึ้นไปสู่ยอดฟานซิปันแล้วครับ
เดี๋ยว
เรียกยืนกับคนขับเลยครับ มันค่อยๆไต่ขึ้นไปนะคะ ว้าว
แม่
โห สวยมากเลยค่ะมุมนี้ ว้าว วิวสวยมาก ว้าว อยู่ฟานซิปันแล้วค่ะ ข้างบนนี้หนาวมากๆ จุดที่สูงที่สุดในคาบสมุทรอินโดจีนค่ะ ว้าว สวยมาก โอ้โคตรสวยเลยตรงนี้ ว้าว สวยที่สุดเลย
Quý khách dễ bị trượt chân khi đi té ngã.
โอ้ว้า ว
Để đảm bảo an toàn, quý khách nên bám vào các lan can gỗ hai bên thành bậc thang, tránh các bậc đá trơn trượt
สวย สุดๆโอ้โหสวยสุดๆ ไปเลย
do đã có một số khách bị tai nạn té ngã vì trơn trượt, té.
เอาสูง
ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ อยู่บนยอดสูงสุดของอินโดจีนเลยค่ะ ตรงนี้เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในอินโดจีนนะคะ อินโดจีนก็จะมีไทย จีน เวียดนามค่ะ ว้าว
Đang có thằng cu chụp ở trên kia. Mày ngồi ngay đây mày chụp phát lên cho lắm. Đi đây. 1, 2, 3.
จะขึ้นมาถึงยอดนี้แทบตายเลยค่ะ แม่เกือบตาย <laughs> ต้องช่วยกันแบกลง ลงไม่ไหวนะคะ ต้องพยุงลง
แม่ป้าไปซื้อกัน
จะซื้อของที่ระลึกแต่ร้านปิด
This is the largest pagoda
แม่ขอโทษลูก ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วค่ะ ยิ้มได้แล้วนะคะตอนนี้ เนี่ยดู ตอนนี้น่ากลัว
ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่หมวกนานหัวงอเลยค่ะ
ไม่อะแม่
Từ trụ T3, du khách sẽ được ngắm vạc sình Đỗ Quyên, sẽ được dạo bước trên con đường Đỗ Quyên với những bạn
พอลงรถ ไม่ใช่รถสิ พอลงแคบินมานะคะ ก็เจอเลย
แต่อันนี้เนี่ยไม่อยากกิน
โอ้สวยจัง อ๋อ ได้อันนี้ใช่ไหม โอเค ไปจ่ายตังค์กันลูก สรุปแล้วเปลี่ยนใจเอาแบบกระเช้าใช่ไหมครับเขย่าให้แม่ดูหน่อยลูก ถือดีๆระวังตกนะ ว้าว สวยจัง
มีกับเพชรข้างในด้วยอันนั้นไม่มี
ยายได้อันนี้ จบแล้วนะคะ ทริป ฟานซิปันค่ะ จบแล้วค่ะ
เจียวก็
เจอแมวน่ารักมากเลยค่ะ อยู่ที่หน้าโรงแรม โอ้ยน่ารักมา
มันอยู่แถวๆนี้นี่แหละ
ก ใช่เรียกมาเลย อ๋อ พี่ไปกินข้าวก่อนนะ
เอ้าไอตัวนี้มันกลัว
มื้อเย็นเราก็มาที่นี่นะคะ ร้านฟินเฮาส์ค่ะ บุฟเฟ่อาหารเกาหลี นี่เป็นเซตแรกที่เขาเอามาเสิร์ฟนะคะ เขานั่งเป่าไฟอยู่หน้าร้าน ว้าว เนื้อยังไม่มาใส่ผักไว้ก่อน นี่ก็เดี๋ยวเรามาเทียบกับหน้าแม่หน่อย อันใหญ่มาก
เยอะเลย
ว้าว
คนใครจะมากินอะไรนะ
อร่อย เนื้อ คอ
ว้าว
อะไรอ่ะ หมึกยักษ์ ฟินสุดๆเลยค่ะ ร้านนี้ผ่าน คนละ200,000ดองนะคะ ที่นี่ประมาณคนละ300 บาท ถูกมาก ฟันหน้าไม่มีกัดแอปเปิลไม่ได้
อ่า
กินอิ่มแล้วพร้อมกลับเลยจ้า ขอบคุณพ่อหรือยัง หนาวขนาดนี้ไอติมก็จะกินนะครับ นี่เป็นตลาดกลางคืนนะคะ แมกเนตเพียบเลย อันเดียวลูก อันนี้ต้องต่อราคานะคะ เขาคิดเรา200ก็คือ150บาท เราต่อเขาเรือ100ก็คือ150บาทค่ะ ขอบคุณครับ thank you ดูดูดูสาวสวย ระหว่างจะกลับก็รอข้าวผัดให้ยายนะคะ